สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันใน part ที่สองของ เก้าสิบ ประโยคภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่า旅游旅游ที่แปลว่าท่องเที่ยวค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย ประโยคที่ สามสิบเอ็ด博物馆的所有展品都是不可以触摸的。博物馆的所有展品都是不可以触摸的แปลว่าสิ่งของจัดแสดงทั้งหมดของพิพิธภัณฑ์ไม่สามารถแตะต้องได้ 博物馆แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ เต๋อแปลว่าของ 所有แปลว่าทั้งหมด 展品ก็คือสิ่งของที่จัดแสดง โตแปลว่าล้วนหรือว่าแปลว่าทั้งหมดค่ะ ซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ แปลว่าใช่ ผู้เคยอีก็คือไม่สามารถ ชูโม่แปลว่าแตะต้องนะคะ หรือว่าสัมผัสก็ได้博物馆的所有展品都是不可以触摸的ก็จะแปลว่าสิ่งของจัดแสดงทั้งหมดของพิพิธภัณฑ์ไม่สามารถแตะต้องได้ ประโยคที่ สามสิบสอง博物馆里禁止使用闪光灯拍照。博物馆里禁止使用闪光灯拍照แปลว่าในพิพิธภัณฑ์ห้ามใช้แฟลชถ่ายรูป 博物馆ก็คือพิพิธภัณฑ์ค่ะ หลี่แปลว่าในหรือว่าภายใน 博物馆里ก็จะแปลว่าในพิพิธภัณฑ์ จิ้นจือแปลว่าห้ามค่ะ สือย่องแปลว่าใช้ สารกวางเติงก็คือแฟลชค่ะ ไพเจ้าแปลว่าถ่ายรูป 博物馆里禁止使用闪光灯拍照ก็จะแปลว่าในพิพิธภัณฑ์ห้ามใช้แฟลชถ่ายรูป ประโยคที่ สามสิบสาม香港迪士尼乐园禁止使用自拍杆。香港迪士尼乐园禁止使用自拍杆ก็จะแปลว่าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ห้ามใช้ไม้เซลฟี่ เซี่ยงกังก็คือฮ่องกงค่ะ 迪士尼乐园ก็คือดิสนีย์แลนด์นั่นเอง 禁止ก็จะแปลว่าห้ามค่ะ 使用แปลว่าใช้ 自拍杆ก็จะแปลว่าไม้เซลฟี่ค่ะ 香港迪士尼乐园禁止使用自拍杆ก็จะแปลว่าฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ห้ามใช้ไม้เซลฟี่ ประโยคที่ สามสิบสี่ 泰姬陵内禁止照相。泰姬陵内禁止照相แปลว่าภายในทัชมาฮาลห้ามถ่ายรูป ไทจีหลิงก็คือทัชมาฮาลค่ะที่อยู่ในประเทศอินเดียนะคะ ในก็คือในหรือว่าภายใน 禁止แปลว่าห้ามค่ะ 照相แปลว่าถ่ายรูป 泰姬陵内禁止照相ก็จะแปลว่าภายในทัชมาฮาลห้ามถ่ายรูป ประโยคที่สามสิบห้า游客在里面要保持安静游客在里面要保持安静แปลว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในต้องรักษาความสงบ游客แปลว่านักท่องเที่ยว在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่หลี่เมี่ยนแปลว่าข้างในหรือว่าด้านในเย่าแปลว่าต้องหรือว่าต้องการค่ะเป่าฉือแปลว่ารักษาอันจิ้งแปลว่าความสงบ游客在里面要保持安静ก็จะแปลว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในต้องรักษาความสงบ ประโยคที่สามสิบหกเปียว่างและต้องสีเปียว่างและต้องสีแปลว่าอย่าลืมของนะเปียแปลว่าอย่าค่ะว่างก็คือว่างจี้ที่แปลว่าลืมเหลอะแปลว่าแล้วตรงสีแปลว่าสิ่งของเปียว่างและตรงสีก็จะแปลว่าอย่าลืมของนะ ประโยคที่สามสิบเจ็ด请排队不要插队请排队不要插队แปลว่ากรุณาเข้าแถวอย่าแซงคิว请แปลว่ากรุณาหรือว่าได้โปรด 排队แปลว่าเข้าแถวหรือว่าเข้าคิวค่ะ不要แปลว่าอย่า插队แปลว่าแซงคิว请排队不要插队ก็จะแปลว่ากรุณาเข้าแถวอย่าแซงคิว ประโยคที่สามสิบแปด人太多了不要挤人太多了不要挤แปลว่าคนเยอะเกินไปอย่าเบียดกันเหรินแปลว่าคนค่ะไทตัวเหรอก็จะแปลว่าเยอะเกินไป不要แปลว่าอย่าค่ะจีแปลว่าเบียดเหรินไทตัวเหรอ不要挤ก็จะแปลว่าคนเยอะเกินไปอย่าเบียดกัน ประโยคที่สามสิบเก้า请安静一点请安静一点แปลว่ากรุณาเงียบๆหน่อย请แปลว่ากรุณาหรือว่าได้โปรดนะคะ安静แปลว่าเงียบ一点แปลว่านิดหน่อย请安静一点ก็จะแปลว่ากรุณาเงียบๆหน่อย ประโยคที่สี่สิบ请小声点儿请小声点儿แปลว่ากรุณาเสียงเบาหน่อย请แปลว่ากรุณาหรือว่าได้โปรดนะคะเสี่ยวเซิงแปลว่าเสียงเบาเตี่ยแปลว่านิดหน่อยค่ะชิงเสี่ยวเซิงเตี่ยก็จะแปลว่ากรุณาเบาเสียงหน่อย ประโยคที่ สี่สิบเอ็ด 禁止大声喧哗禁止大声喧哗แปลว่าห้ามส่งเสียงดัง 禁止แปลว่าห้ามค่ะ 大声ก็คือเสียงดัง 喧哗ก็คือเสียงดังเหมือนกัน 禁止大声喧哗ก็จะแปลว่าห้ามส่งเสียงดัง สี่สิบสอง 请问你可以帮我拍照吗请问你可以帮我拍照吗แปลว่าขอโทษค่ะ คุณช่วยฉันถ่ายรูปหน่อยได้ไหม 请问นะคะ ใช้ในการถามว่าเอ่อขอถามหน่อย หรือว่าเป็นการรบกวนค่ะ เพื่อให้อีกฝ่ายช่วย เราก็สามารถบอกได้ว่า 请问你แปลว่าคุณค่ะ 可以แปลว่าสามารถ 帮ก็คือช่วยหรือว่าช่วยเหลือนั่นเอง 我แปลว่าฉัน 拍照แปลว่าถ่ายรูป มะแปลว่าไหม ใช้ในประโยคคำถามนะคะ 请问你可以帮我拍照吗ก็จะแปลว่า ขอโทษค่ะ คุณช่วยฉันถ่ายรูปหน่อยได้ไหม ประโยคที่ สี่สิบสาม 不好意思可以帮我们拍张照吗不好意思可以帮我们拍张照吗แปลว่า ขอโทษค่ะ ช่วยพวกเราถ่ายรูปได้ไหม不好意思นะคะก็จะแปลว่าขอโทษค่ะ เวลาเราต้องการขอให้คนอื่นช่วยเหลือ เราก็สามารถพูดได้ว่า不好意思可以แปลว่าสามารถค่ะ 帮แปลว่าช่วยเหลือ我们แปลว่าพวกเรา 拍ก็คือ拍照ที่แปลว่าถ่ายรูปนะคะ จางเป็นคำลักษณะนามของเจ้าเพี้ยนค่ะ มะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถาม不好意思可以帮我们拍张照吗ก็จะแปลว่า ขอโทษค่ะ ช่วยพวกเราถ่ายรูปได้ไหม ประโยคที่ สี่สิบสี่你可以帮我跟埃菲尔铁塔合照吗你可以帮我跟埃菲尔铁塔合照吗แปลว่า คุณช่วยถ่ายรูปฉันกับหอไอเฟลให้หน่อยได้ไหม 你แปลว่าคุณค่ะ 可以แปลว่าสามารถ 帮แปลว่าช่วยเหลือ 我แปลว่าฉันค่ะ 跟แปลว่ากับ หรือแปลว่าและก็ได้埃菲尔铁塔ก็คือหอไอเฟลค่ะ合照ก็คือถ่ายรูปร่วมกัน มะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ你可以帮我跟埃菲尔铁塔合照吗ก็จะแปลว่า คุณช่วยถ่ายรูปฉันกับหอไอเฟลให้หน่อยได้ไหม ประโยคที่สี่สิบห้า你可以把相机转直或者横拍。你可以把相机转直或者横拍แปลว่าคุณสามารถหมุนกล้องแนวตั้งหรือถ่ายแนวนอนก็ได้หนีแปลว่าคุณค่ะเคอีแปลว่าสามารถป่าแปลว่านำหรือแปลว่าเอาเซี่ยงจีก็คือกล้องถ่ายรูปจวนจือก็คือหมุนแนวตั้ง或者ก็คือหรือค่ะเหิงพายก็คือถ่ายแนวนอนเหิงก็คือแนวนอนพายก็คือพายเจ้าที่แปลว่าถ่ายรูปค่ะ你可以把相机转直或者横拍ก็จะแปลว่าคุณสามารถหมุนกล้องแนวตั้งหรือถ่ายแนวนอนก็ได้ ประโยคที่สี่สิบหก抱歉我刚刚眨眼了可以麻烦再拍一张吗抱歉我刚刚眨眼了可以麻烦再拍一张吗แปลว่าขอโทษค่ะเมื่อสักครู่ฉันกระพริบตารบกวนถ่ายอีกรูปได้ไหม抱歉ก็จะแปลว่าขอโทษค่ะ我แปลว่าฉันนะคะกางกางแปลว่าเมื่อสักครู่หรือว่าเพิ่งจะจ๋าเหยียนก็คือกระพริบตาเหลอะแปลว่าแล้วเคยแปลว่าสามารถม้าฝานก็คือรบกวนนะคะจ่ายแปลว่าอีกพายก็คือพายเจ้าที่แปลว่าถ่ายรูปอีแปลว่าหนึ่งจางนะคะเป็นคำลักษณะนามของรูปภาพนั่นเองมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ抱歉我刚刚眨眼了可以麻烦再拍一张吗ก็จะแปลว่าขอโทษค่ะเมื่อสักครู่ฉันกระพริบตารบกวนถ่ายอีกรูปได้ไหม ประโยคที่สี่สิบเจ็ด太赞了你是很棒的摄影师太赞了你是很棒的摄影师แปลว่ายอดเยี่ยมมากคุณคือช่างภาพที่เก่งมากๆ太赞了赞นะคะแปลว่าสุดยอดหรือว่ายอดเยี่ยมนะคะ太赞了ก็คือยอดเยี่ยมมากๆหนีแปลว่าคุณชื่อแปลว่าเป็นแปลว่าคือหรือแปลว่าใช่เขินแปลว่ามากค่ะป้างแปลว่าสุดยอดหรือแปลว่าเก่งก็ได้เตอะแปลว่าของค่ะเ摄影师ก็จะแปลว่าช่างภาพหรือว่าช่างถ่ายรูปนั่นเอง太赞了你是很棒的摄影师ก็จะแปลว่ายอดเยี่ยมมากคุณคือช่างภาพที่เก่งมากๆ ประโยคที่สี่สิบแปด这张拍得好好谢谢你这张拍得好好谢谢你แปลว่ารูปนี้ถ่ายดีมากขอบคุณค่ะ这แปลว่านี่หรือแปลว่านี้นะคะจางเป็นคำลักษณะนามของรูปภาพนะคะแปลว่ารูปนั่นเองพายก็คือพายเจ้าที่แปลว่าถ่ายรูปแต่เป็นคำขยายเฮาเห่าก็คือดีนั่นเองเซี่ยเซี่ยแปลว่าขอบคุณค่ะหนีแปลว่าคุณเซี่ยเซี่ยหนีก็คือขอบคุณนั่นเอง这张拍得好好谢谢你ก็จะแปลว่า รูปนี้ถ่ายดีมาก ขอบคุณค่ะ ประโยคที่สี่สิบเก้า我今天要去八达岭长城我今天要去八达岭长城แปลว่าวันนี้ฉันจะไปกำแพงเมืองจีน ด่านปาตาหลิง我แปลว่าฉันค่ะ今天แปลว่าวันนี้要แปลว่าต้องหรือว่าต้องการ หรือแปลว่าจะก็ได้ชี่แปลว่าไป ปาตาหลิงก็คือเป็นด่านปาตาหลิงนะคะฉางเฉิงก็คือกำแพงเมืองจีน ปาตาหลิงฉางเฉิงก็คือกำแพงเมืองจีน ด่านปาตาหลิงนั่นเอง我今天要去八达岭长城ก็จะแปลว่าวันนี้ฉันจะไปกำแพงเมืองจีน ด่านปาตาหลิง ประโยคที่ห้าสิบ我想去印度看泰姬陵我想去印度看泰姬陵แปลว่าฉันอยากไปอินเดียเพื่อชมทัชมาฮาล我แปลว่าฉันค่ะ เสียงแปลว่าอยาก หรือแปลว่าต้องการก็ได้ชี่แปลว่าไป อินตูก็คือประเทศอินเดีย ข้ามแปลว่าดูหรือแปลว่ามองก็ได้นะคะ ไทจี้หลิงแปลว่าทัชมาฮาล我想去印度看泰姬陵ก็จะแปลว่าฉันอยากไปอินเดียเพื่อชมทัชมาฮาล ประโยคที่ห้าสิบเอ็ด我正在找博物馆的纪念品店我正在找博物馆的纪念品店แปลว่าฉันกำลังหาร้านขายของที่ระลึกของพิพิธภัณฑ์我แปลว่าฉันค่ะเจิ้งใจแปลว่ากำลังเจ้าแปลว่าหาโปอู้กวานแปลว่าพิพิธภัณฑ์เตอะแปลว่าของจีเนียนผินเตี้ยนก็คือร้านขายของที่ระลึกจีเนียนผินก็คือของที่ระลึกค่ะเตี้ยนแปลว่าร้านจีเนียนผินเตี้ยนก็คือร้านขายของที่ระลึก我正在找博物馆的纪念品店ก็จะแปลว่าฉันกำลังหาร้านขายของที่ระลึกของพิพิธภัณฑ์ ประโยคที่ห้าสิบสอง这里的纪念品是什么这里的纪念品是什么แปลว่าของที่ระลึกของที่นี่คืออะไร这里แปลว่าที่นี่ค่ะเตอะแปลว่าของ纪念品แปลว่าของที่ระลึกซื่อแปลว่าเป็นแปลว่าคือหรือแปลว่าใช่什么แปลว่าอะไร这里的纪念品是什么ก็จะแปลว่าของที่ระลึกของที่นี่คืออะไร ประโยคที่ห้าสิบสาม我要买纪念品送给家人和朋友。我要买纪念品送给家人和朋友แปลว่าฉันต้องการซื้อของที่ระลึกมอบให้ครอบครัวและเพื่อน我แปลว่าฉันค่ะ要แปลว่าต้องการ买แปลว่าซื้อ纪念品ก็คือของที่ระลึกส่งแปลว่าส่งหรือแปลว่ามอบให้ก็ได้เกยแปลว่าให้นะคะเจียเหรินก็คือครอบครัวเจียแปลว่าบ้านเหรินแปลว่าคนเจียเหรินก็คือครอบครัวเหอแปลว่าและค่ะ朋友แปลว่าเพื่อน我要买纪念品送给家人和朋友ก็จะแปลว่าฉันต้องการซื้อของที่ระลึกมอบให้ครอบครัวและเพื่อน ประโยคที่ห้าสิบสี่旅游时我要买纪念品或者当地的东西。旅游时我要买纪念品或者当地的东西แปลว่าเมื่อไปเที่ยวฉันจะซื้อของที่ระลึกหรือสิ่งของพื้นเมือง旅游时ก็คือเมื่อไปเที่ยวนะคะ旅游ก็คือเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยว时แปลว่าตอนที่หรือว่าขณะที่ก็ได้我แปลว่าฉัน要แปลว่าต้องหรือต้องการหรือแปลว่าจะก็ได้买แปลว่าซื้อค่ะ纪念品แปลว่าของที่ระลึก或者แปลว่าหรือ当地ก็คือพื้นเมืองหรือว่าท้องถิ่นนะคะเตอะแปลว่าของตงสีแปลว่าสิ่งของค่ะ旅游时我要买纪念品或者当地的东西ก็จะแปลว่าเมื่อไปเที่ยวฉันจะซื้อของที่ระลึกหรือสิ่งของพื้นเมือง ประโยคที่ห้าสิบห้า我买冰箱贴和雪球我买冰箱贴和雪球แปลว่าฉันซื้อแม่เหล็กติดตู้เย็นและสโนว์บอล我แปลว่าฉันค่ะ买แปลว่าซื้อ冰箱แปลว่าตู้เย็น贴แปลว่าติดหรือว่าแปลว่าแปะก็ได้冰箱贴ก็คือแม่เหล็กติดตู้เย็นนั่นเอง和แปลว่าและ雪球ก็คือสโนว์บอล雪ก็คือหิมะค่ะ球แปลว่าบอล雪球ก็คือสโนว์บอล我买冰箱贴和雪球ก็จะแปลว่าฉันซื้อแม่เหล็กติดตู้เย็นและสโนว์บอล ประโยคที่ห้าสิบหก可以便宜一点吗可以便宜一点吗แปลว่าราคาถูกกว่านี้ได้ไหม可以แปลว่าสามารถค่ะ便宜ก็คือราคาถูก一点ก็คือนิดหน่อยหน่อยนึงมะแปลว่าไหม可以便宜一点吗ก็จะแปลว่าราคาถูกกว่านี้ได้ไหม ประโยคที่ห้าสิบเจ็ด太贵了我们去别的店买吧太贵了我们去别的店买吧แปลว่าแพงเกินไป พวกเราไปซื้อร้านอื่นเถอะ太贵了ก็คือแพงเกินไป太จุดๆๆ了ก็คือเกินไปนะคะ กุ้ยแปลว่าแพง太贵了ก็คือแพงเกินไป我们แปลว่าพวกเราค่ะชี่แปลว่าไปเปียเตะก็คืออื่นๆเตี้ยนแปลว่าร้านหรือว่าร้านค้านั่นเองหมายแปลว่าซื้อปะแปลว่าเถอะเป็นคำลงท้ายเสียงนะคะ太贵了我们去别的店买吧ก็จะแปลว่าแพงเกินไป พวกเราไปซื้อร้านอื่นเถอะ ประโยคที่ห้าสิบแปด当心买到假货当心买到假货แปลว่าระวังซื้อของปลอม 当心ก็คือระวังค่ะหมายแปลว่าซื้อ เต้าแปลว่าถึง หมายเต้าก็คือซื้อมาได้นั่นเอง เจี๋ยฮั่วก็คือของปลอม เจี๋ยก็คือปลอม ฮั่วแปลว่าสินค้า เจี๋ยฮั่วก็คือของปลอมหรือว่าสินค้าปลอมนั่นเอง当心买到假货ก็จะแปลว่าระวังซื้อของปลอม ประโยคที่ห้าสิบเก้า我先看看谢谢我先看看谢谢แปลว่าฉันขอเดินดูก่อนนะ ขอบคุณค่ะ我แปลว่าฉันค่ะเซียนแปลว่าก่อน 看看แปลว่าดู หรือว่าแปลว่ามองนะคะเซียเซียแปลว่าขอบคุณ我先看看谢谢ก็จะแปลว่าฉันขอเดินดูก่อนนะ ขอบคุณค่ะ ประโยคนี้นะคะ เราสามารถใช้บอกกับพนักงานในร้านได้ค่ะ ถ้าเราอยากจะเดินดูของก่อนยังไม่ได้ซื้อนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่า我先看看谢谢ประโยคที่หกสิบ我买当地特色的明信片我买当地特色的明信片แปลว่าฉันซื้อโปสการ์ดที่มีเอกลักษณ์ท้องถิ่น我แปลว่าฉันค่ะหมายแปลว่าซื้อ 当地ก็คือท้องถิ่น หรือว่าพื้นเมืองก็ได้特色ก็คือที่มีเอกลักษณ์หรือว่ามีลักษณะเฉพาะ เตอะแปลว่าของ 明信片แปลว่าโปสการ์ด我买当地特色的明信片ก็จะแปลว่าฉันซื้อโปสการ์ดที่มีเอกลักษณ์ท้องถิ่น วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ เก้าสิบ ประโยคภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวใน part ที่สองค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม谢谢大家观看视频แล้วพบกันใน part ที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ。